ช่วยด้วยทุกคนตอนนี้นะคะ กระต่ายรุ้งกำลังบุกเซิร์ฟวันนี้นะคะ มาดู skin กระต่ายรุ้งกันดีกว่าบอกเลยว่า น่ารักมากๆอ่ะพร้อมแล้วก็ไปดูคลิปกันได้เลยนะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับ skin กระต่ายรุ้งกันนะคะ วันนี้จะมารีวิวเอฟเฟกต์ skin กันนะคะ ซึ่งสำหรับคนที่อยากรับ skin กระต่ายรุ้งนะคะ ก็สามารถไปรับได้เลยนะคะที่ ROV แจกฟรีแล้วนะคะสำหรับคนที่ยังไม่รู้วิธีรับก็มาดูช่องเราก็ได้นะคะ คลิปนี้ก็ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้เรากันเยอะๆนะคะทุกคน skin นี้คือแบบมันน่ารักแบบนุบนิบหัวใจมากที่สุดเลยนะคะ ไปดูคลิปกันเลยดีกว่านะคะทุกคน ปรับแพ็คใหม่ราคาใหม่ถูกลง และมีมากกว่า ห้าสิบ แพ็คให้เลือกเติมในเว็บ เติมไวมากเข้าภายใน ห้า นาที Golden เติมเกม เติมเกม ROV ถูกคุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและในไลน์เติม ROV บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่ Open ไอ ดี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีโกงพร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกมต้อง Golden เติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่ Golden เติมเกมกันเยอะๆนะคะ
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ ROV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า หนึ่งแสน คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมี skin สวยๆ เอาไว้เล่นนะฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะมาดูเอฟเฟกต์ skin คร่าวๆของน้องกระต่ายกันก่อนดีกว่าว่าจะสวยแค่ไหนนะ อันนี้ก็จะเป็นการโจมตีปกตินะคะ ก็จะเป็นการปาหอกแครอทสีรุ้งแบบนี้ อันนี้เป็น skill ที่หนึ่งนะคะ หอกแครอทรุ้งรุ้งคือน่ารักอะแบบน้อยมากนุบนิบหัวใจสุดๆเลยนะคะทุกคน นี่ปาไปอีกทีนะคะ นี่ปาไปแบบโชะโชะอันนี้จะเป็น skill ที่สองนะคะ น่ารักมาก คือแบบมีน้ำออกมาเป็นออกแนวการ์ตูนการ์ตูนหน่อย ฟุ้งฟิ้งกระดุงกระดิ่งอย่างนี้นะ คือตอนแรกอะเห็นคลิปรีวิวแล้วใช่ไหม แต่พอเอามาเล่นจริงเรารู้สึกเล่นแล้วมันฟินอะมันน่ารักอะมันแบบชอบนะคะ เต็มสิบคือตอนตอนเล่นใช่ปะ กด slimz แทบไม่ทันเลยนะคะ เพราะว่ามีแต่คนเล่นกัน นี่อันนี้ก็จะเป็น ultimate นะคะ เป็นพลังรุ้งแบบว่าฮึดพลังรุ้งอ่ะเดี๋ยวเรามาลองสร้าง เอ ไอ นะคะ แล้วก็ โชะไปอย่างนี้ เออ เป็น bot ละกันนะคะ นี่ โชะไปอีกที แล้วก็ซอยไปอีกทีนะคะ นี่โจมตีไปประมาณนี้ และพิเศษมากนะคะ skin นี้เป็น skin ระดับ ultimate ของเวียดนามนะคะ ก็แจกฟรีเหมือนกัน เป็น feel แบบ คล้ายๆกันนะคะ นี่โชะโชะโชะกระโดะกระโดะโชะไปอีกทีนะคะ โชะ มาทุกคนเดี๋ยวเรามาดูเอฟเฟกต์อันอื่นเพิ่มเติมกันนะคะ นี่อันนี้ท่าเดินก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้จะเป็นเอฟเฟกต์วาร์ปนะคะ ทุกคนนี่น่ารักมาก นี่มีแบบปลาฉลามโผล่มาแล้วก็กลับมาแบบนี้นะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันในเกมที่เล่นจริงกันเลยดีกว่านะ โอเคค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราเข้าสู่หน้ารีวิวกันนะคะ เกมนี้กดมาเป็น ห้าห้า โหมดธรรมดานะคะ ทุกคน ห้าห้า นี่ก็ตลกไหม ไม่ตลกละ เออ อะไรอย่างนี้นะ คือจริงๆอ่ะ กดไป สามสี่ เกม เพิ่งมาได้เล่น Slimz เกมนี้นะคะ เพราะว่ากิจกรรมใน ROV Mission ก็คือต้องเล่น Slimz ให้ครบ สาม เกมใช่ไหม คนก็แย่งกันเล่นแย่งกันกดเลยนะคะ เป็นตัวที่ฮิตที่สุดแล้วแหละกับ Slimz ช่วงนี้นะคะ เพราะอะไรสกินมันฟรี ทุกคนดูท่าเดินดิ มันน้อยมากแล้วดูหูกระต่ายของมันนะคะ นี่วนไปทีนึง กระโดดกระโดดโชะโชะนี่ อันนี้มีคนเวเลสพิมพ์นะคะว่า เอฟ ซี ครับ แล้วไม่แน่ใจว่าเขาหมายถึงเราหรือเปล่า หรือเราอาจจะได้เล่นกับคนดังหรือเปล่านะคะ ทุกคนก็คือใครที่เป็นคนดังในเกมนี้คอมเมนต์มาบอกเราหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ตั้งชื่อคลิปว่าเล่นกับตึ๊ดเอออะไรเกาะดังไปเลยอะไรอย่างนี้นะคะล้อเล่นนะ <laughs> นี่ทุกคนดูกระต่ายแบบน่ารักดุกดิกดุกดิกนะคะ กดมาเป็น carry นะคะ อย่าไปซีเรียสมากนะคะ ไม่ได้มาสอนเล่นนะคะ หรือว่าเล่นให้มันถูกหลักธรรมการและวิธีอะไรนะ เพราะว่า ห้าห้า นะคะ อย่าไปซีเรียสเล่นขำๆนะคะ แพ้โมโหนี่ ช็อตนี้ก็คือยังไม่ได้ skill ยังไม่ได้บอกว่า ยังไม่ได้สัก kill เลยนะคะ ทีมนั้นกดมาเป็นอาญาอาใจ เออ โชะไปอย่างนี้นะคะ หนึ่งดอก ได้คลิปมานะคะ ตอนนี้ คือเราตอนเล่นอะเน็ตไม่ดีด้วย เออ อะไรด้วย เอ้ย มีเอฟเฟกต์วาร์ปแล้วทุกคนดูเอฟเฟกต์วาร์ปดิ นุบนิบเกิน คุณนะ อ่ะ ฉลามดึงกลับมาปึ๊บ แล้วเราก็มาโผล่กันที่ ปั๊ม แล้วก็วาร์ปมาเลนล่างละ ซอยนกไปทีหนึ่งนี่ โชะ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 นะคะ กระต่ายลุงมาแล้วจ้า เฮ้ย ออกมาให้ฉันคิวหน่อยสิจ้ากระโดดตึง นี่ โชะป้อมไปทีหนึ่ง โชะกระโดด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 นี่ เฮ้ย ยอนหนอยอนหนอ เอาดิ มาดิ ยอน ยอนกับกระต่ายลุง เฮ้ย ปาโดน แล้วก็อันติไปซอย ซอย ซอยอลิสไปนะคะ โชะ เอ้ย โชะอลิส เอ้ย อาญา คือเราพูดชื่อผิดนะคะ อาญานะคะ ทุกคน ไม่ใช่อลิสนะ เอ้ย คือเบลอเบลอเบลอ ก็เดี๋ยวเคลียร์คลิปไปก่อนนะคะ จังหวะนี้ดีนะคะ ป้อมเราได้มาป้อมหนึ่งแล้วแหละ ทีมก็เล่นดีนะทุกคน อย่าไปเครียดมากนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวก็รีแรงแล้วนะคะ เออ เราไม่ได้ไต่แรงเลยนะคะซีซั่นนี้ แล้วก็โชะดอกโชะนกไปทีนึงนี่ คิวให้มันดูนะคะ นี่ก็เวลาไปเล่นจริงก็จะเป็นคร่าวๆประมาณนี้ทุกคน จริงๆคือน่ารักมาก คือแบบชอบท่าเดินมากอะ หูกระต่ายแบบดุกดิกดุกดิก กระจุกกระจิก มันปุกปิกอะ เออ มันปุกปิกปักแป๊กดอกแดกนะคะ นี่ก็ทำการเคลียร์คลิปเลนกลางนะคะ คลิปนี้ไม่ได้รีวิวสกินนะคะ เป็นคลิป อวยเอฟเฟกต์สกินกระต่าย เออ โชะโชะไปได้ไปอีกป้อมหนึ่งนะคะ เอ้ยปลาโดนย้อนด้วยนี่ เอ้ยอายา ulti หนีทันวะเอ้ยช็อตนี้ต้องได้แล้วไหมได้ได้หลบอยู่ตรงนี้นะคะ เออ โชะคีไปนะเอ้ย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 จะเอาเหรอจะเอาเหรอมาดิมาดิเฮ้ยอายุ โชะไปทีนึงนี่ได้ย้อนมานะขอได้ย้อนเว้ย เฮ้ยเอาดิเอาดิเอาดิ โชะนาตยะนี่เอ้ยเอ้ยเอ้ยอีกตัวหนึ่งอ่าเรียบร้อยนะคะนาคอสเก็บหมดนะคะกระต่ายทำอะไรกระต่ายวิ่งหนีอย่างเดียวนะคะตอนนี้เอ้ย เดี๋ยวขอ warp ก่อนขอ warp กลับเอาเลือดก่อนฉันมาแล้วจ้าเลนบนหนอคือตอนนี้ก็พยายามแบบว่าเดินเกมนะคะไม่เออเดินเกมดันป้อมอะไรอย่างงี้นะประมาณนี้เป็น feel เป็นอะไรไปฉันขอหน่อยนะจ๊ะขอ buff หน่อยนะจ๊ะฉันต้องการเงินจ้านี่โชะ มากระต่าย กระต่ายรุ้งพร้อมแล้วพร้อมปลาแครอทเฮ้ยมีใครจะกินแครอทไหมจ๊ะ เฮ้ยโดนอาญาไปทีนึงเว้ยเฮ้ยกระโดดออกหนีกระโดดหนีก่อน โชะโชะ มีใครจะกินแครอทไหมจ๊ะนี่เฮ้ยเฮ้ยย้อนเห็นวะ โชะโชะโชะคีไปก่อนเฮ้ยจังหวะนี้ อาญาเกาะไว้ละเรียบร้อยนะคะหลับไปหนึ่งแมตช์หลับแล้วแล้วก็วาร์ปมาแล้วนะคะ โอเคตัดคลิปแบบรวดเร็วนะคะเอออย่าเสียเวลาเลย <laughs> เอออะไรประมาณนี้เว้ย เอ้ยช่วงนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยได้สกอร์เลยอะขอสกอร์หน่อยช็อตนี้แหละสกอร์ฉันต้องได้ ulti แล้วกระต่ายงงกระต่ายงงทำอะไรกด flick หนีออกมานะคะได้ <laughs> เราก็ไม่เข้าใจเลยเหมือนกันปกติเราไม่ค่อยได้เล่นตัวสลิมเลยเว้ยก็คือเพิ่งมาเล่นตอนรีวิว skin นี่แหละนะคะนี่ คนอื่นสู้นะคะเราทำอะไรหนีอย่างเดียวนะคะทุกคน นี่ลิกเตอร์กดมากดช่วยฮิวให้นะคะนี่ เอ้ย เน็ตไม่ดีอย่าพึ่งอย่าพึ่ง โชะอุ้ยจังหวะนี้ได้แล้วไหมเวเลสเวเลสเวเลสเอ้ยได้มาหนึ่ง นาตยานาตยาเรียบร้อยนะคะนี่เรียบร้อย ก็พอได้อยู่พอได้อยู่โอเคจบได้ยังใกล้จบยังเอ้ย โชะโชะโชะ มาแครอทฉันพร้อมแล้วจ้ามาเลย มาเรามาดันป้อมกันเลยนะคะนี่ ป้อมของเรา อ่ะโชะไปเพิ่งรู้ในเนี่ยว่า เนี่ยเออ ภาค ROV มันจะเหนื่อยขนาดนี้นะคะ โชะจังหวะนี้ยอนยอนเอาอ่ะเออเราก็จะตายเหมือนกันว่ะ เหมือนแลกแลกแลก แลกกันมาวะเฮ้ยโดนเวเลสไปดอกนึงดีเอาดิ โชะป้อมไปทีหนึ่งนะคะโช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 ะ ไปหุยทุกคนกระแครอทลุงกระต่ายลุงเนี่ยมันอันนี้จริงๆนะเล่นแล้วแรงเล่นแล้วมันปุกปิกนะคะจริงๆก็คือทีมแบกเออพูดไปก่อน พูดไปเรื่อยไปก่อนพูดไปเรื่อยไปเปื่อยนะคะนี่โชะโชะโชะเรียบร้อยนะคะได้มาอีก หนึ่งป้อมกดอีโมจิไปทีหนึ่งเฮ้ยน่ารักมาก โชะโชะอันนี้ก็เคลียร์คีบเดินเดินไป เดินจนสะดุดลงมัวแต่มองเธอไม่มองทางนาตายาบนหรอเอาดิเอาดิกด ulti ไปแล้วกระต่ายคลั่งพร้อมแล้วนะคะนี่ เรียบร้อย ทุกคนดูเอฟเฟกต์ดิมันแบบน่ารักอะ น่ารักอะยกให้เป็น skin ที่น่ารักที่สุดใน ROV แล้วนะคะชอบมากเต็มสิบเอาเป็นล้านอะ เฮ้ยไบเอาเหรอ อย่าเพิ่งไปไบไปแล้วนะคะไบหนีไปละ เฮ้ยลิกเตอร์มามามา มีใครจะ fight ไหมจ๊ะ มาจ้ามาจ้า ปาไปดอกหนึ่งปาไม่โดน <laughs> ปาไม่โดน ปาอะไรเอ่ยปาไม่โดน ปาอะไร <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราเคลียร์ creep รอนะคะตอนนี้ก็ยังจบไม่ได้นะรอ creep รออะไรอยู่ ดึงเชิงไปก่อนมาดีเอาดีเอาดีดอกนึงดีเฮ้ยเฮ้ยเข้ากันละรอด้วยรอด้วย คือไม่กล้าเล่นเว้ยเอ้ยเอ้ยเฮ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 ้ยฟิกก่อนคนอื่นบวกเราทำอะไรนะคะยืนดูเฉยๆเฮ้ยจังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้โอ้โหไม่ได้นะคะขิดไปหนึ่งแล้วก็เกิดมาแล้วเกิดไวจังตัดต่อนะคะเออ เกิดไวจังพี่อ๋อที่ตัดต่อ อันนี้เดี๋ยวเราเดินไปก่อน เดินเดินเดิน เออ เหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้วเนี่ยเฮ้ยนาตายาเอาดิมา แก้เกมแก้เกมมาเอาหน่อยเอาหน่อยโชะโชะเรียบร้อยนะคะลิกเตอร์ได้ kill ไปอย่างน้อยก็ได้ assist แล้ววะเออ มาฉันพร้อมบุก ฉันพร้อมบุกทีมเธอแล้ว <laughs> มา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  กระต่ายพร้อมแล้วจ้าเอาหน่อยเร็วเอาหน่อยเร็วเพื่อน ตอนนี้ได้คองนะคะได้คองปล่อยบนนะไม่ได้มาสอนเล่นนะคะมารีวิว skin เออเดี๋ยวคนมาบอกวิทำไมพี่ไม่แปะออกของออกอะไรนะคะเล่นไม่เก่งนะคะเออนั่นแหละประเด็นก็พอเล่นได้เออก็พอโชว์โชว์ได้เออ นี่พร้อมยังพร้อมยังมามารวมกลุ่มรวมกลุ่มเพื่อนรอข้างบนละเพื่อนรอรอละโชว์นาตาย่าไปทีหนึ่ง ปึ๊บ ulti เปิดหน่อยเฮ้ย ใบมาวะใบใบเปิดวะโชว์ไปอีกทีหนึ่งนะคะได้มาอีกคิวหนึ่งนะแต่คนอื่นได้นะคะไม่ใช่เราได้แกยอนแกจะเอาเหรอแกจะเอาเหรอ ตอนนี้เหลือยอนกับอาย่าเอ้ย เอ้ยอย่าชอบค่อยกระต่ายหนีละกระต่ายไม่อยู่ละ ตอนนี้ แครอทมาเสิร์ฟแล้วจ้าเอาของแท้ละของแท้ละพร้อมจับยังพร้อมยัง คลิปมา ทุกคนพร้อม ทีมพร้อมโอ้ยแค่ค่ะทีมนั้นป้อมแตก แตกแตกหมดละได้ดูดเลือดมาพอดีเลย อ่ะก็บทสรุปนะคะก็คือซอยป้อมไปโชโชโชก็คงจะชนะแหละทุกคนก็ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ